สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ มันฝรั่งแกงบวชนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้นะคะ ว่ามันฝรั่งก็ทำแกงบวชได้นะคะ อร่อยนะคะ รสชาติคล้ายๆกับ มันป่าบ้านเราค่ะ ลองทำรับประทานได้นะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ปอกเนาะ แล้วก็ กะทิค่ะ กะทิของเรานะคะเขย่าก่อนนะคะ ใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ1กล่องนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ มีดหั่นนะคะ มีดปอกค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาปอกมันฝรั่งกันก่อนนะคะ เราก็จะมาหั่นมันฝรั่งกันนะคะ ถ้าเรามีมัน อย่างอื่นเราก็สามารถเอาใส่ผสมรวมกันได้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าชิ้นต้องใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่า เวลาเราต้มนะคะ เขาจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ เราก็มาต้มมันฝรั่งกันเลยนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ เราก็ต้มมานานพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะว่า มันฝรั่งของเราที่ต้มไว้สุกแล้วหรือยังนะคะ วิธีการเช็คนะคะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไป สุกแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กะทินะคะเขย่าก่อนนะคะ เทกะทิลงไปเลยค่ะ1กล่องนะคะ ที่เหลือติดก้นกล่องนะคะ เอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็เขย่านะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ จะไม่ให้ น้ำกะทิแตกมันนะคะ กะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ 1 2 3 4 5 ก็เลยจะลองใส่ 5 ช้อนก่อนนะคะ เกลือนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนชานะคะ อร่อยแล้วค่ะ กะทิ1กล่องน้ำตาล5ช้อนนะคะ พอดีเป๊ะสำหรับป้าเล็กนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่า ทานหวานกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ ถ้าใครไม่ทานหวานก็ลดลงนิดนึงก็ได้ค่ะ สักครึ่งช้อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ บวช มันฝรั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารับประทานไหมคะ สามารถเอามันอื่นๆของบ้านเราใส่ผสมได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บวชมันฝรั่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ